เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระธนตรายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่นแน่วมุ่งตรองถนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิี๋ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายสบายเดี๋ยวจะให้เปลือกตาปิดสนิทเราเปือตานิดๆให้พอสบายๆ แล้วก็พานคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนงร่างกายของเราทั้งเนื้อทั้งตัวนะจ๊ะตั้งแต่ศรีรษะถึงพื้นทาวนา่ยให้ผ่อนคลายต้องผ่อนคลายต้องสาสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีๆนะจ๊ะต้องผ่อนคลายต้องสบายบายแล้วเขาทิ้งทุกอย่างล่อยวางทุกสิ่งคลายความผูกพันจากทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์ สิ่งของเรื่องธุรกิจการง,งาน่านช่องการศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็ ทาจะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใจจะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะจ๊ะใจต้อง ใสใสทของบริสุทธิ์ต้องเก่งเกลียงไม่ยึดมั่นถึงมันไม่ติดผูกพันอะไรเลยกับใครก็ไม่ผูกพันวัตถุสิ่งของอะไรก็ทิ้งหมดเลยเหมือนเราอยู่คนเดียวในโลกนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งนิงนุ่มนุม,นมที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือเป็นตําแหน่งที่สำคัญทีเดียวนลูกนะฮะตรงนี้นะเพราะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของเรามาเกิดก็ตรงนี้ตายก็ตรงนี้หลับตรงนี้ตื่นตรงนี้ พระฉจนั้นต้องทำความคุ้นเคยตรงนี้ให้ดีโดยเฉพาะเป็นจุดเริ่มต้นในหนทางแห่งพระอริยเจ้าที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอสวะมารบังคับบัญชาไม่ได้ถ้าใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ตรงฐานที่เจ็ดนี่ พยายมนะกลัวนักกลัวนาะทีเดียวกลัวมนุษย์ทุกคนใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เพราะว่าถ้าใจหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเคลื่อนกข้ไปสู่ภายในจะหลุดพ้นจากความเป็นบาปเป็นทาาของพบาม,มอนรับ จะลดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลายจะได้บปรโลมกมรรคผลนิพพานเช่นเดียวกับพระสมมพุธิจ้านับประสงค์ให้พระองค์ไม่ท้วนเช่นเดียวกับพระอาหารหันต์ทั้งหลายที่พยามามมาบังเขาเ้าบัญชาไม่ได้หลดพ้นจากการเป็นบาปเป็นธาตุของเขาที่เขาจะทำให้เวียนว่ายใจเกิด เนในพบทั้งสามที่เราคุ้นเคยกันว่าในวัฏฏะสงสารเราการเกิดบ่อยก็เป็นทุกข์บ่อยๆแก่บ่อยๆเจ็บบ่อยๆตายบ่อยๆพัดพลาดจากสิ่งที่รักบ่อยๆประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็บ่อยๆลราถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นไม่ได้ดังใจก็บ่อยๆเป็นต้น วาจะนั้นพยายามมาจึงกันนักกันหนาละกลัวนักกลัวหนาใจเดียวกลัวจะพ้นจากความเป็นบาปเป็นทตาของเขาและที่สำคัญกลัวจะไปรู้เรื่องราวของเขาซะด้วยละกลัวจึงกันการไม่ให้ใจของเราของมนุษย์ทั้งหลายรู้จักศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ โดยไอความไม่รู้เกิดขึ้นซ้อนหลายๆชั้นคือให้ไม่รู้ว่าเราในะยังไม่รู้อะไรเลยหรือแม่รู้อะไรเลยก็ยังไม่รู้วิธีจะแก้ไขหรือรู้วิธีจะแก้ไขก็ให้เกียดคร้านตรึงไปติดเรื่องราวต่างๆไปทำประโยชน์ให้แต่ผู้อื่น แต่ไม่ทําประโยชน์ตนให้เกิดขึ้นรวรัปยานี่กลัวนักกลัวหนาแล้วก็กันนักกันหนาเจงเอานิวรั้งห้านะีมาหุ้ม,มหอวไแล้วก็ระเบิดใจหลุดออกจากตรงนี้ไปติดเรื่องราวของโลกภายนอกไปติดเรื่องรูปเสียงกิจรสัมผัสธรรมลม กานืะอแทางตาหูจมูกเล่นกายใจให้ไปติดตรงนั้นให้วนอยู่ตรงนั้นให้ไปเพลินอยู่ตรงนั้นเราพยายามมากระส่งเสริมสนับสนุนให้ไปติดตรงนั้นตั้งส่งเสริมสนับสนุนทั้งบทบังมาให้รู้เรื่องเล่าความเป็นจริงชีวิตทั้งโขกทั้งสับไปในตัวเสร็จเพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นี่ สำคัญนักทีเดียวที่โลกพกมีบุญทุกคนที่ได้มาวันนี้เนี่ยพึ่งต้องให้ความอาใจใส่ระหว่าวันเวลาที่จะอยู่ในโลกมนุษย์นี้เนี่ยมันเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆอ,อีกทั้งความตายก็ไม่มีนิมิตหมายต้องหาที่พึ่ง ที่ระลึกที่แท้จริงให้เกิดขึ้นกับตัวของเราให้ได้ซึ่งที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงนั้นมันอยู่ภายในกลางกายของเราโดยมีจุดเริ่มตน้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละซึ่งเราจะต้องนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ นิ่งอย่างเดียวอย่างสบายสบายไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะพอถูกส่วนใจก็จะหลุดพ้นเป็นชั้นๆลรดจกสภาวะหยาบไปสู่สภาวะละเอียดเราจกความทุกข์ทรมานของชีวิตไปสู่ความสุขอันไม่มีประมาณเพิ่มขึ้นไปเรื่อย จะเป็นความสุขที่แท้จริงที่ไม่มีความทุกข์เจือปนเลยและเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆลดก็ไปเป็นชั้นๆถอดเป็นยันยันอันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเคยตรัสไว้ให้ตามเห็นกายในกายแ้ะว่าในกายทั้งตัวเรานี้มีกายภายใน อยู่ในกายภายนอกแล้วก็ยังมีกายภายในที่อยู่ในกลางกายภายในซ้อนอนเป็นยันยันกันไปมีกายก็มีธรรมดวงธรรมนี่ทรงรักษาสภาพของกายเอาไว้มีความสุขเพิ่มขึ้น กายเวทนาจิตธรรมหยุดข้างในนี้เป็นยันยันเข้าไปจำง่ายๆว่าใจต้องหลุดล่อนโดยเริ่มต้นหยุดนิ่งยที่สูงกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละจนกว่าจะเข้าไปถึงสาระที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราให้ได้คือพระธรรมกายนั่นเองจะเป็นกายที่ จะพ้นจากสภาวะของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นกายที่มีแต่สุขลุ่นลุนและสุขเป็นนิรันดรเป็นตัวของเราจริงๆนั่นแหละนั่นนั้นก็เป็นตัวเลยสมมุติเอาตัว่ายังไม่จริงที่ว่าไม่จริงพราะปยายา,มมาเขาจะมาข้าบัญชาในแต่ละกายได้ ให้แก่ให้เจ็บให้ตายให้แปรผันไปได้ดังนั้นหลักวิชาคือจะต้องนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ให้ได้หยุดอย่างดีไม่ต้องทำอะไรที่นอกไปจากนี้พอถูกส่วนก็จะเคลื่อนกันไปสู่ภายในคือมันจะตอกส่นเปลี่ยนสภาวะอยาบไปสู่สภาวะละเอียดเข้าไปถึงดวงธรรมก่อน มีดวงธรรมที่อยู่ภายในอลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆกรมรอบตัวเหมือนดวงแก้วทิเจเรนนแ,แล้วใสมอริสุดอย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆหรือเหมือนกระจกใสๆบ้าง เหมือนเพชรใสๆบ้างในเบื้องต้นแต่ถ้าเต็มส่วนแล้วจะใสเกินกว่าความสาใสใดๆในโลกจะลอยปรากฏขึ้นมาอยู่ที่ฐานที่เจ็ดตรงนี้ถ้าเรียกว่าดวงปฐมอมมักหรือดวงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐานคือจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายะตะนานิพนานที่จะ,ะบรรลุมรรคผลนิพนา์ใจตั้งตกโสนแล้วก็มีดวงทำลอยขึ้นมาเป็นดวงใสสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามที่ยงวันแต่ว่าใสเย็นมันแสงจันในคืนมันเป็นเลยยิ่งกว่านี้ เราะมันเป็นเพียงแค่ข้ออุปมอเท่านั้นจะใสเกินใสสุขเกินสุขที่เราเคยเจอใน,ในทางโลกซึ่งจะามาเทียบกันแล้วก็ทางโลกก็แค่ความเพลินเพลินมีความเพลินกับความเพียกันั่นเองแต่ที่มีแต่ความสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวาเป็นสุข ที่เกิดจากใจที่บริสุทธิ์เพราะหยุดนิ่งอย่างแล้วก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนบนพิณอย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะเรียกว่าดวงปฐมมมัมกตามที่เราเคยได้ยิน ได้ฟังจากอริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมักแต่งแต่เห็นชีวิตเป็นทุกข์ทุก,กข์เพราะเกิดจากความอยากที่ไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญาที่ไม่เข้าใจเรื่องราวความจริงชีวิตเลยจะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องหยุดนิ่งที่เรียกว่านิโรธนิโรธแปลว่าหยุดก็ได้ไปว่าดับก็ได้พอหยุดมักก็เกิดคือเห็นหนทาง ที่จะเข้าไปสู่ภายในถึงกายตัดสรุปธ,ธรรมกายจะเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราแต่มักเบื้องต้นจะเป็นดวงใสๆจะปฏิบัติวิธีไหนก็ตามถ้าไปถึงปฐมมรรคนี้สถานที่เจ็ดตรงนี้ก็ไปนิพพานไม่ถูกเพราะนั้นดวงใสๆดวงนี้เนี่ยเรียกว่าดวงปฐมมรรค เกิดขึ้นเมื่อใจทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้พอถูกศูนย์ก็ตกศูนย์ดังคลาวนั้นดวงใสก็เกิดซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าเรามาถูกทางแล้วปฏิบัติถูกทางแล้วชีวิตที่ผ่านมาไล้ไปเจอดวงนีแ้แปลว่ายังไม่ถูกทาง ก็ลงไปตามทางที่พยามาลกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้พอได้ประฐมมรรคตรงนี้แล้วก็นิ่งอย่างเดียวก็จะเห็นดวงธรรมในดวงธรรมซ้อนๆกันอยู่คือในกลางดวงปฐมมรรคหรือดวงธรรมานุปัสสนาสิปทานนี้ก็จะมีอีกดวงหนึ่งซ้อนอยู่เรียกว่าดวงศีลในกลางดวงศีลก็จะมีดวงสมาธิ ในกลางดวงสมาที่ก็จะมีดวงปัญญาใะกลางดวงปัญญาก็จะมีดวงวิมุติซ้อนอยู่ใะกลางดวงวิมุติก็จะมีดวงวิมุตติญาณทัศนะซ้อนอยู่เป็นชั้นๆเข้าไปตามความละเอียดของใจที่หยุดนิ่งเปลี่ยนสภาวะที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นจิตนิ่งแน่นเพิ่มขึ้นใจก็ล่อน กระทะลั่นไปเรื่อยๆเป็นชันๆเข้าไปกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะก็จะเข้าถึงกายภายในชีวิตภายในที่ปราณีตเพิ่มขึ้นบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นชีวิตที่สูงส่งเพิ่มขึ้นประเสริฐเพิ่มขึ้นมีความเป็นอิสระ เพิ่มขึนกับเดิมเป็นชั้นชั้นชั้นเข้าไปอย่างนี้แหละในกลางกายรถเรียก็จะมีกายทิพยกลางกายทิพก็มีกายพรมกลางกายพรมก็มีกายลูกพรมกลางกายลูกพรมก็มีกายทำโคตภูซ้อนกั็ู่เป็นชั้นชั้นชั้นชอย่างนี้อยู่ภายในตัวของเราทุกคนเกิดกันมาชาติหนึ่ง ต้องหาที่พึ่งที่ลึกภายในให้ได้ไม่ง,งั้นเราก็เสียการเกิดอ,าาอัมชาหนึ่งแล้วกว่าจะมาเจอหนทางอย่างนี้ก็ไม่ใหญ่ไงยพยายามาก็ตรึงเอาไปติดในเรื่องราวอะไรต่างๆที่มันไม่เกิดประโยชน์ว่าจะมาถึงตรงนี้ได้อีกก็ต้องมีการมังเกิดขึ้นของพระสัมมาสุปติจาย กานสละชีวิตได้ข้าวถึงบรรลุมรรคผลนิพพานและนำมาถ่ายทอดเพราะฉะนั้นชาตินี้เรามีบุญมีบารมีมากได้เกิดอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะในช่วงที่มีการบังเกิดขึ้นของพระเดชกุงลหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ทันสละชีวิตจนเข้าถึงดมแล้วก็นำมาถ่ายทอดฉะนั้นเราเป็นลูกเป็นหลาหนของท่านเนี่ยก็จะต้องปฏิบัติตามท่านให้ได้ท่านทำอย่างไรเราก็จะต้องทำอย่างนั้นเมื่อเราทำอย่างนั้นท่านเป็นอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้นคือดับทุกข์ได้มีสุขในปัจจุบัน ให้หลวทุกคนประคองใจให้หยุดให้นิ่งๆน,นุ่มๆอยู่ที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดอย่างเบาๆสบายสายโดยกำหนดบริกรรมมาใมิตรเป็นดวงใสๆหรือองค์พระใสๆเท่าที่ เราจะนึกได้อย่างง่ายๆและสบายๆไวยที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ที่จะง่ายๆว่าในบริเวณกลางทงอของเราให้นึกอย่างเบาๆสบายๆนึกอย่างธรรมดาธรรมดามอนเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย เพื่อให้ใจเนี่ยมีหลักยึดที่จะเกาะติดอยู่ที่ส่งกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ให้นึกให้ต่อเนื่องอย่างเบาๆสบายๆร้องกับละครใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่า สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังให้เสียงคำภาวนาะดังออกไปจากในกลางท้องของเราในจังหวะที่สม,ม่ำมเสม,มอไม่เร็วไม่ช้านักและทุกครั้งที่ภาวนาะสัมมาอรหัง เราก็จะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่จนในกลางดวงใสใสหรือตรึกนึกถึงองค์พระใสใสใจอยู่ที่กลางองค์พระใสใสต้องประคองใจก,กันไปอย่างนี้นะจ๊ะเวลาที่เหลืออยู่นี้ก็ให้ลูทุกคนต่างคนต่างนั่งหลับตา จุดนิ่งกันไปอย่างส,สบายๆนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบเงียบ